สุดยอดมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ร้อยแรงเก่งพัว
โอ้โห มาเป็นสัมผัสใช่นะ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
แดดมา หน้าคล้ำ ซ้ำยังเป็นฝ้าอีก งั้นต้องเซตนี้ ดีดีครีมกันแดดแตงโม หน้าดูใส เซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด เซรั่มแครอทช่วยลดเลือนริ้วรอย ใช้ด้วยกันมัน work มาก จากจุฬาเฮิร์บ
หูคินเดอร์จอย ว้าว
ครีมนมและโกโก้ผสานความอร่อยกับเวเฟอร์ไบต์กรอบ 2 ชิ้น
อร่อย ขอบคุณค่ะแม่
คินเดอร์จอยอร่อยจริง สนุกจัง
แม่แม่ที่มองหาผ้าอ้อมที่นุ่มสบายและแห้งพิเศษอยู่ตรงนี้ไหมคะ
อยู่นี่ค่ะ
ความนุ่มสบายและแห้งสุดๆ อยู่นี่แล้วค่ะ Molfix Extra Dry
อยู่นี่ค่ะ
Molfix นุ่มนวลทุกสัมผัสด้วยเทคโนโลยีที่ให้ขอบเอวนุ่มละมุนยืดหยุ่น ให้ความรู้สึกแห้งเป็นพิเศษด้วยแผ่นซึมซับ Extra Dry
ลองเลยเรามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรากันนะคะ
ให้งานซักเป็นเรื่องง่าย Attack 3D สูตรน้ำคู่แท้เครื่องซักผ้า พลังช่วยขจัดคราบและช่วยยับยั้งแบคทีเรียให้ผ้าสะอาดจริง
พร้อมเทคโนโลยี Real Time Anti-Bac ช่วยยับยั้งกลิ่นบนผ้าขณะใส่
คู่แท้เครื่องซักผ้าต้อง Attack 3D สูตรน้ำ
ของแต่ละอย่างมันดีต่อใจนะ ไม่ใจเขาก็ใจเรา
แล้วก็หุ่นเราด้วย วันนี้คุณเพิ่มเรื่องราวใหม่ๆ ให้ตัวเองแล้วหรือยัง
ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนี้ คุณล็อกได้ดังใจ
ด้วยเรโซนา Triple Lock Protection ล็อกความแห้งสบาย ล็อกความสดชื่น ช่วยลดเหงื่อและระงับกลิ่นกาย ล็อกความหอมยาวนานตลอดวันเรโซนาล็อก ล็อก ล็อก active เบอร์ไหนก็รอดเรโซนาล็อก ดาวนี่สุดช่วยป้องกันผ้ายับ ผ้ายับย้วยหลังซัก ลืมไปได้เลย ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าของ Duo Essence ช่วยป้องกันรอยยับรู้สึกผ้าอยู่ทรง ดูเรียบ ใส่ได้เลย ดาวนี่สุดช่วยป้องกันผ้ายับ
ทำต้มยำมันต้องปรุงอีก
ไม่โดนอ่ะ
ต้องขนอต้มยำแซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องขนอต้มยำ ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
คุ้มสุด
อาจไม่คุ้มอย่างที่คิดนะครับ ใช้ Harpic Power Plus 3 in 1 สูตรเข้มข้นเกาะขอบโถได้นานขึ้น แค่ขวดเดียวจัดการคราบติดแน่นฆ่าเชื้อโรค 99.9%คุ้มกว่าถึง 5 เท่า ใช้ Harpic Power Plus 3 in 1
เจเล่บิวตี้เปลี่ยนโฉมใหม่ ว้าว ลุคใหม่ ดีไซน์ใหม่ จะรสชาติไหนก็อร่อยเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเจเล่บิวตี้โฉมใหม่ กินได้ทุกวันทุกเวลานะคะ
ดู bright ใน 5 วัน ด้วย Nivea Extra Bright Superfood ขนาดสุดคุ้มเพียง 54 บาท วิตามิน superfood ผสานไมโครวิตซี ซึมลึกช่วย boost ผิว ดู bright ใน 5 วัน แค่ 54 บาท ลองเลย
เติมเต็มมนต์เสน่ห์แห่งอาหารไทยด้วยกะทิแท้100%คั้นทันทีจากมะพร้าวเนื้อขาวแน่น เพื่อให้ได้น้ำกะทิเข้มข้น หอม มัน บรรจุด้วยเทคโนโลยีทันสมัย คงความหอมให้ยาวนาน กะทิขวดชาวเกาะ หัวใจแห่งความอร่อยของทุกครัวเรือน กะทิชาวเกาะกะทิแท้100%
อัมพลฟู้ด
อยู่เลยเห็นด่านแล้วพุ่งเข้ามาจะชนด่านอยู่แล้วเนี่ย
นี่ของกลางเลยเนี่ย
ไม่ใช่ของกลางครับ
ของใครอ่ะ
ของผม
พูดเพราะเหรอของผมทำไมไม่เล่นของ ผมเหรอ
2 ปีเนี่ยขอคิวไปขอคิวกันยากเย็นเหลือเกิน
เอ้ย
ไอ้ป้า ป้า เล่นไอ้ป้า
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยังไหวไหมเนี่ยทางนี้
ถ้าทางโน้นไม่ไหว ทางนี้ทำไง
ก็ต้องสู้สิ
พี่บาสพี่ป้อ
อร่อยก่อนแล้วไปต่อ
มีกำลังใจ มีโปรตีน DHA โอเมก้า แต่ไม่มีไขมันเส้นทางที่ใช่ ไปให้สุดขอ
ช่วงที่แล้วครับคุณแคท